สวัสดีทุกท่าน วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ในเล่าขานตำนานไทยสำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สิบแปด แล้วนะครับสำหรับเรื่องราวเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของชายคนหนึ่ง ผมจะตั้งชื่อเขาว่าคุณคิงแล้วกันนะครับ เหตุการณ์ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นที่วัดแห่งหนึ่ง ในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เมื่อประมาณเจ็ดปีที่ผ่านมา เป็นช่วงที่คุณคิงกำลังบวชอยู่ และได้ออกเดินธุดงค์กับพระอาจารย์ไปเรื่อยๆ จนมาถึงที่วัดแห่งนี้ ซึ่งเมื่อก่อนเคยธุดงค์มายังวัดแห่งนี้ครั้งหนึ่งแล้ว ก็เจอกับเด็กวัดที่ชื่อเจ้าแต้ม ปกติแล้วเจ้าแต้มจะไปไปมามากับวัดแห่งนี้ แต่คราวนี้จะอยู่ที่นี่เลย เจ้าแต้มเป็นเด็กวัดต่างอำเภอ อายุไม่ถึงสิบขวบ คุณพ่อคุณแม่ก็ได้ฝากให้เล่าเรียนอยู่ที่วัดแห่งนี้ เจ้าแต้มสนิทกับหลวงพี่รูปหนึ่ง เวลามีอะไร หลวงพี่รูปนี้ก็สามารถเรียกได้ตลอดเวลา วันหนึ่งท่านรู้สึกว่าเรียกหาเจ้าแต้มเท่าไหร่ ก็หาไม่เจอ ก็เลยซื้อโทรศัพท์ให้เจ้าแต้มไว้ใช้ เจ้าแต้มก็ได้เข้ามาถามกับคุณคิงว่า หลวงพี่ ผมเห็นหลวงพี่ไม่ค่อยใช้โทรศัพท์เลยครับ ผมขอซิมได้ไหม คุณคิงก็เลยตอบว่า อ๋อ ไม่ได้หรอก เพราะว่าบางครั้งก็มีธุระทางบ้านเหมือนกัน เดี๋ยวหลวงพี่จะพาไปซื้อ คุณคิงก็พาเจ้าแต้มไปซื้อซิม แล้วเอามาใส่โทรศัพท์ เจ้าแต้มใช้ไปประมาณ สองถึงสาม วัน ก็เริ่มถามคุณคิงว่า หลวงพี่มีคนโทรมาถามหาคนชื่อนก คนนี้เขาตายไปแล้ว หรือยังไงครับหลวงพี่ คุณคิงก็เลยตอบไปว่า มันเป็นเรื่องปกติเจ้าแต้ม บางเบอร์ถ้าไม่ใช่คนใช้ เขาอาจจะเอากลับมาใช้ใหม่ อาจจะได้ตรงเบอร์ใครก็ได้ เจ้าแต้มก็พูดต่อว่า ไม่มีอะไรแน่นะ แต่แต้มก็กลัวผี คุณคิงก็เลยบอกไปว่า ไม่เป็นไรหรอก มีอยู่วันหนึ่ง เจ้าแต้มฝากเอามือถือไว้ให้กับคุณคิงชาร์จแบตให้ คุณคิงก็เอามาชาร์จแบตไว้ในห้อง จนผ่านมา สองวัน เจ้าแต้มก็ยังไม่มาเอาโทรศัพท์ แต่ในระหว่างนั้น โทรศัพท์ก็มีเหมือนข้อความเข้า ประมาณครึ่งชั่วโมง ชั่วโมงละครั้ง คุณคิงรู้สึกว่าข้อความนี้มันจะเต็มแล้วแน่ พอเจอหน้าเจ้าแต้ม คุณคิงก็ถามว่า แต้ม พักนี้เป็นอะไร ไม่เห็นไปเอาโทรศัพท์มาเล่นเลย เดี๋ยวหลวงพี่เรียกใช้ ก็หาไม่เจอหรอก เจ้าแต้มยืนคิดอยู่พักหนึ่ง เหมือนกับจนมุม ต่อความคิดอะไรไม่ได้สักอย่าง แล้วก็พูดออกมาว่า หลวงพี่ ถ้าแต้มบอกอะไร หลวงพี่อย่าบอกใครนะ มีอะไรหรือ ลับขนาดนั้นเลยเหรอ แต้มกลัวผี อ้าว กลัวผีทำไม ไม่ให้บอกใครอ่ะ เพราะการหลวงพี่ไม่ชอบให้แต้มกลัวเกี่ยวกับเรื่องนี้ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับโทรศัพท์ เจ้าแต้มก็ได้หยิบโทรศัพท์ออกมาเปิด คุณคิงก็พูด เออ โทรศัพท์มันดังตลอดเวลาเลยแต้ม ลองดูสิ มันเป็นข้อความอะไร เจ้าแต้ม นี่แหละครับ ที่กำลัง ที่แต้มกำลังจะบอกหลวงพี่ เจ้าแต้มก็ยื่นข้อความเหล่านั้นให้คุณคิงดูในข้อความ เขียนว่า เปิดหน่อย อ่านหน่อย ดูหน่อย เปิดหน่อย อ่านหน่อยได้ไหม เป็นสิบสิบข้อความ คุณคิงเห็นแล้วก็ขนลุกทันที รู้สึกเย็นวาบ สันหลัง พอนึกถึงตอนตัวเองกำลังนอนอยู่กับโทรศัพท์เครื่องนี้ ใครก็ไม่รู้ส่งข้อความแปลกๆ แบบนี้เข้ามาทั้งวันทั้งคืน คุณคิงเลยถามเจ้าแต้มไปว่า ใครเล่นอะไรเนี่ย แต้มมีอะไรหรือเปล่า เจ้าแต้มเริ่มน้ำตาคลอเบ้า หลวงพี่ไม่เล่าให้ใครฟังนะ คือว่าตั้งแต่ที่แต้มได้โทรศัพท์มา เวลาที่แต้มพูดอะไรแล้วแต่ ในตอนนี้กำลังพกโทรศัพท์เครื่องนี้ติดตัวไว้ จะมีข้อความส่งมาตอบแต้มทุกๆครั้ง อย่างเช่น บางครั้งเจ้าแต้มพูดชวนเพื่อนไปเตะบอลที่หลังโรงเรียน ก็จะมีข้อความส่งเข้ามาทันทีว่าเล่นบอลระวังนะ หลังๆพอดีทานข้าวมีข้อความส่งเข้ามาบอกว่ากินข้าวได้แล้วนะ แม้แต่ตอนที่เจ้าแต้มกำลังยืนพูดกับคุยกับเพื่อนๆอยู่ ก็มีข้อความส่งมาตลอด เหมือนโทรศัพท์ก็ยังพยายามตอบโต้กับเจ้าแต้มอยู่ตลอดเวลา คุณคิงเองก็เห็นมากับตา แต่ยังไงก็เพื่อปลอบใจ เจ้าแต้มว่ามันเป็นเรื่องตลกหรือเปล่า ใครเขาอาจแกล้งเราหรือเปล่า เจ้าแต้มพูดออกมา งั้นแต้มจะให้หลวงพี่ดูนี่นะ เจ้าแต้มยกมือขึ้นพูดว่า คุณครับ คุณอย่าทำให้ผมดูเหมือนเพ้อเจ้อเลยนะ แต้มกลัว ไม่ถึงอึดใจก็มีเสียงข้อความดังขึ้น เนื่องด้วยเขียนว่ากลัวทำไม เป็นความที่ไม่มีเบอร์ติดต่อกลับ คุณคิงตกใจ ตัวแข็ง คิดว่าเรื่องนี้มันไม่ปกตินี่แล้ว จึงได้ไปปรึกษากับพระอาจารย์ที่เดินธุดงค์มาด้วยกัน ปกติท่านจะยิ้มแย้มตลอดเวลา แต่วันนั้นท่านกลับทำหน้านิ่ง แล้วพูดว่าบางอย่างมันไม่ใช่ธุระของสงฆ์ ปล่อยบ้างก็ได้นะ แต่เพราะลั่นของคุณคิง อยากให้ได้รู้ว่าเรื่องนี้มันมีอะไรกันแน่ เจ้าแต้มก็เลยเอามือถือเครื่องนี้ไว้ในห้องของคุณคิง ส่งข้อความดังอยู่ตลอดเวลา โดยที่คุณคิงไม่กล้าแม้แต่จะแตะมัน จนผ่านเวลาไปประมาณสองวัน เวลาสองทุ่ม มีเด็กวัดคนหนึ่งมาเคาะเรียกคุณคิงหน้าห้อง คุณคิงเปิดประตูออกไปถาม มีอะไรเหรอเด็กๆ วัดบอกว่า หลวงพี่ เมื่อคืนเนี่ย ผมนอนหลับแล้ว ใต้กุฏิเนี่ย มีตอตะเคียนอยู่ ผมฝันว่า ตอตะเคียนบอกว่าให้หลวงพี่เลิกสนใจเรื่องพวกนี้ แล้วตั้งใจปฏิบัติธรรมได้แล้ว คุณคิงก็รู้สึกเคืองนิดๆ ก็เลยบอกเด็กวัดไปว่า ไม่เป็นไร ขอบใจมากนะ แล้วก็ปิดประตู คุณคิงพูดออกมาคำเดียวว่า ถ้ามีจริง อยากรู้เหมือนกันว่า ทำไมอีแค่ช่วยเด็ก จะทำไม่ได้เลยเหรอ ทำไมผีแม่ตะเคียน ถึงต้องมาขอร้องด้วย คุณคิงนอนคิดไปเรื่อยๆ จนเผลอหลับไป สักพักก็รู้สึกตัว เพราะได้ยินเสียงเหมือนคนเดินลากเท้า แล้วลงส้นเท้าหนักๆ กับพื้นไม้กระดาน แถวหน้าห้อง ฟืด ตึง ฟืด ตึง คุณคิงนอนฟังไปสักพัก มันก็อยู่ตรงหน้าห้องฝั่งซ้าย คุณคิงสงสัยว่าจะเดินไปเปิดประตู ออกไปดูปรากฏว่าเห็นเป็นผู้หญิงใส่ชุดขาว ผมยาว เดินหายเข้าไปในกุฏิเจ้าอาวาสเก่า ซึ่งตรงนั้นจะเป็นมุมที่มืดมาก คุณคิงยืนจ้องสักพัก เพื่อรอดูว่าเป็นใคร แต่ก็ยังไม่มีใครเดินออกมา จึงได้เอาไฟฉายส่องเข้าไปดู คุณคิงเรียบม้วนหน้ากลับเข้าห้องในห้องทันที แล้วล็อกประตูอย่างแน่นหนา คิดในใจว่าตอนที่ส่องไป ก็เห็นประตูกุฏิเจ้าอาวาสปิดอยู่คล้องแม่กุญแจเอาไว้ด้วย แล้วผู้หญิงคนนั้นเดินหายไปได้ยังไง รู้สึกขนลุกไปทั้งตัว คิดในใจว่าหรือเป็นเพราะไปลองดีเข้า ทั้งๆที่มีอะไรหลายๆอย่าง พยายามบอกให้ไม่ต้องไปสนใจเรื่องพวกนี้ จึงได้ปิดไฟนอน คุณคิงฝันว่าเด็กวัดทุกคนได้ช่วยกันหย่อนตัวคุณคิง ลงไปในหลุมดินกว้าง ภายในหลุมนั้นมีผู้หญิงทั้งลากเท้า ทั้งนั่งอยู่บนตอไม้ ตอหนึ่ง ลักษณะแก่มาก ยังไงก็เห็นคล้ายความสาวความสวยอยู่บ้าง แล้วพูดว่าเลิกสนใจเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องของตนเองได้แล้ว พระที่มาที่นี่ถ้าไม่ปฏิบัติ เดี๋ยวเจอกัน คุณคิงตกใจตื่นขึ้นมาทันที เหงื่อไหลออกมาจนโชกลำตัว แต่ยังคงรั้นพูดในใจว่าผมขอเถอะ ผมอยากรู้ว่าใครแกล้งเด็ก เพราะตอนนี้มันจะไม่อยู่แล้ว มันจะหนีกลับบ้านแล้ว คุณคิงก็ยังคิดสืบเรื่องนี้ต่อไปเรื่อยๆ จนพระเริ่มรู้กันทั้งวัด คุณคิงก็เลยบอกให้เจ้าแต้มไปเอาโทรศัพท์มา แล้วพูดต่อหน้าทุกคน คุณคิงจะได้บอกว่าใครเป็นคนกดโทรศัพท์บ้าง เจ้าแต้ม ถ้าแบบนี้คนที่ได้ยินเสียงแต้มพูดงั้น แต้มจะได้ไปยืนตรงเสาห่างออกใจหน่อย เจ้าแต้มได้ไปยืนข้างๆเสา แล้วพูดอะไรสักอย่าง แล้วก็มีข้อความเข้ามา เจ้าแต้มรีบวิ่งเอาโทรศัพท์มาให้ทุกคนดู หน้าตาตื่น พร้อมกับพูดว่า มันดังอีกแล้ว อ้าว แล้วแต้มพูดว่าอะไร แต้มบอกว่าช่วยดังอีกทีดิ เขาตอบมาว่ายังไงล่ะ ได้อ่านไหม อ่านแล้วครับ เขาตอบกลับมาว่าจะให้ดังกี่ทีก็ได้ ตอนนั้นเจ้าอาวาสก็เดินเข้ามาถามว่า เรื่องอะไร คิงเลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาให้ท่านดู ทุกคนเลยปรึกษากันอยู่สักพัก มีพระรูปหนึ่งลองพูดท้าทายว่า ตอบมาเลยว่าอยู่ตรงไหน มีข้อความเข้ามาว่าไม่บอก ก็เลยถามต่อไปว่าเป็นใคร ก็ตอบว่าเป็นคนอยู่ที่นี่แหละ พระท่านก็บอกว่าเด็กมันกลัวรู้ไหม เขาก็ตอบว่ากลัวทำไม เห็นกันอยู่ทุกวัน พระอาจารย์ท่านก็เลยคิดว่าเจ้าแต้มคงไปทำอะไรผิดแน่ๆ ในวัดแห่งนี้มีศาลเก่าตั้งอยู่ทั่ววัด ท่านเจ้าอาวาสก็เลยสอบถามไปว่าเด็กไปทำอะไรผิดมาใช่ไหม ไม่ แต่กูถูกชะตา แล้วเด็กทำอะไรยังไง มันจนไม่ให้กลัวอยู่แล้ว ไม่เป็นไร ไม่ต้องทำไง งั้นขอร้องให้หยุดยุ่งกับเด็กได้ไหม ก็แค่ดูเฉยๆ ไม่เป็นอะไรละ ทุกคนเริ่มขนลุกทั้งๆที่เป็นพระบวชมาก็นาน ไม่คิดว่าจะต้องมาเจอเรื่องแปลกๆแบบนี้ ท่านเจ้าอาวาสก็เลยถามต่อว่า อยู่ตรงไหน บอกได้ไหม ไม่ทำอะไรหรอก ไม่ทำแน่นะ ไม่ทำ เป็นพระไม่โกหกหรอก อยู่ในห้องน้ำเก่าหลังวัด ทุกคนจึงเดินไปหลังวัด ลักษณะเป็นห้องน้ำเก่าผุพัง มีคนใช้แล้ว เปิดประตูเข้าไปเจอ ตุ๊กแกเลื้อยเต็มห้องน้ำ ท่านเจ้าอาวาสก็เลยถามตอบว่า อยู่ตรงไหน แต่ก็ไม่มีข้อความส่งมาเหมือนกับกลัวอะไรสักอย่าง ท่านเจ้าอาวาสเลยพูดว่าโกหกไม่ได้ดีนะ อยู่ตรงไหนบอกมา ไม่ทำอะไรก็คือไม่ทำอะไร แล้วข้อความก็ส่งมาบอกว่า อยู่ตรงนี้แหละ ต้นขนุน ซึ่งเป็นต้นของคุณคิง กับเจ้าอาวาสที่ยืนพิงอยู่ คุณคิงรีบกระโดดออกมา เกือบตั้งหลักไว้ไม่อยู่ แล้วหันหน้ากลับมองต้นขนุนแบบตาไม่กระพริบ พระอาจารย์ท่านก็เดินไปดูตรงโคนต้นไม้ เห็นแม่เตพวกตุ๊กตาที่อยู่ในศาลพระภูมิ ท่านก็เลยพูดว่า ถ้าจะทำศาลให้ใหม่เนี่ย จะเลิกยุ่งกับเด็กไหม แต่ไรก็การตอบมาของข้อความท่านก็เลยพูดว่าถ้ายังไม่เลิกยุ่งกับเด็กนอกจากจะไม่ได้ศาลแล้วเดี๋ยวจะไปได้อย่างอื่นแทนข้อความก็ส่งมาว่าขอตามอย่างนี้แต่ไม่ให้เด็กกลัวได้ไหม ชั่วโมงนั้นทุกคนรู้สึกจนปัญญาจึงได้ตอบไปว่าถ้าตามแบบนี้เฉยๆเหมือนคนเอ็นดูอะไม่เป็นไรแต่จะทำศาลให้ก็แล้วกันท่านเจ้าอาวาสจึงได้ไปสั่งช่างให้ทำศาลไม้ให้แล้วเอามาตั้งใต้ต้นขนุนนี้ศาลยกสูงยกพื้นคือตั้งแต่ศาลแล้วตุ๊กแกอยู่ในห้องน้ำก็มารวมกันอยู่ในศาลนี้หมดทุกตัวส่วนเจ้าแต้มไม่กลัวการใช้โทรศัพท์เครื่องนี้อีกเลยก่อนที่คุณคิงจะจากวัดนี้เห็นโทรศัพท์เครื่องนี้วางอยู่ในห้องน้ำโดยถูกปิดเครื่องไว้นี่แหละครับคือเรื่องราวทั้งหมดสำหรับเรื่องราวนี้อาจฟังแล้วอาจจะไม่สนุกสักเท่าไหร่แต่ฟังคนเดียวก็ขนคิงลุกเหมือนกันนะครับสำหรับเรื่องราวเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวัดหนึ่งในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ใครรู้ว่าวัดนี้เป็นวัดแห่งไหนสามารถบอกและคอมเมนต์ตอบกันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใน อี พี หน้าสวัสดีครับ